ในคลิปนี้เราจะไปเจาะลึก The Swarm เผ่าแมลงเอเลี่ยนที่ไม่เหมือนใครจาก Love Death and Robot สร้างจากเรื่องสั้นในจักรวาลไซไฟ Schismatrix ของ Bruce Sterling ซึ่งสำรวจความสัมพันธ์ของมนุษย์กับเผ่าพันธุ์อื่นๆในกาแล็กซี และผลที่ตามมาของความทะเยอทะยานอันไร้ขอบเขต อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาของแอนิเมชันกับเรื่องสั้นนะครับ เพราะงั้นใครยังไม่ดูก็ spoiler alert ตัวโตๆเลยครับ และก่อนที่คุณจะใช้เวลาจ้องหน้าจอนานๆ ก็อย่าลืม แว่นซีรีส์ Spy Family ผลงานการจับมือกันระหว่าง Ophtus กับอนิเมะดัง ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่น มีทั้งแบบน่ารักแก้มแดงวาคุวาคุ และแบบเข้มสุดเท่อย่าง Spy Game แต่ถ้าเกิดท่านพลาด pre-order ไปก็ไม่เป็นไรครับ
バカな。
เพราะเขายังมีรุ่นคลาสสิกอย่าง Ophtus Hover ที่สวยงามเข้ากับหน้าคนหน้ากลม และ Ophtus Zero เจ้าตำรับความเท่ทนทานของแว่นสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ และอย่าลืมสั่งซื้อทุกรุ่นท่านสามารถใช้ส่วนลด Fans Faction ลดทันที หนึ่งร้อย บาท ถ้าพร้อมแล้วก็ intro มา ที่วงโคจรของดาวฤกษ์ยักษ์เบเทลจูส คือวงแหวนขนาดยักษ์ที่ประกอบด้วยดาวเคราะห์น้อยนับล้านดวงที่มีมวลรวมเกือบห้าเท่าของดาวพฤหัส ดาวเคราะห์น้อยพวกนี้จำนวนหนึ่งยังมีสายแร่ล้ำค่าฝังอยู่ข้างในมหาศาล จนเรียกได้ว่าเป็นแหล่งทรัพยากรที่มีมูลค่าสูงกว่าที่อื่นใดในระบบสุริยะจักรวาล แต่ก็ไม่มีใครใช้ประโยชน์จากมันได้ครับ เพราะดาวเคราะห์น้อยพวกนี้เป็นของพวก The Swarm และเท่าที่พวก Investor จำได้ก็ไม่มีเผ่าพันธุ์อื่นใดกล้ามาท้าทายแย่งชิงดินแดนกับพวกมัน ว่ากันว่า The Swarm ดำรงอยู่มาเป็นเวลาหลายล้านปี หรืออาจจะหลายพันล้านปีแล้ว ซึ่งทำให้พวกมันเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดในจักรวาล Schismatrix พวกมันอาศัยอยู่ร่วมกันในรังที่สร้างในดาวเคราะห์น้อย เป็นระบบอุโมงค์ขนาดใหญ่และซับซ้อน ประกอบด้วยถ้ำน้อยใหญ่หลากหลายขนาด ถ้ำขนาดเล็กถ้ำหนึ่งเนี่ยอาจจะยาวได้ถึง แปดสิบ เมตรและมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ยี่สิบ เมตร เชื่อมกับห้องอื่นๆด้วยอุโมงค์หินกลมกว้าง ภายในรังเนี่ยมีแรงโน้มถ่วงแทบจะเป็นศูนย์เลยครับ สมาชิกของ The Swarm และก็ผู้มาเยือนเนี่ยจึงต้องเคลื่อนที่ไปรอบๆรัง ด้วยการแหวกว่ายอยู่กลางอากาศ และอากาศในรังก็อบอุ่นมากครับ เต็มไปด้วยกลิ่นฉุนเหมือนกับควัน ซึ่งเป็นกลิ่นที่พวก Investor ดูจะไม่ชอบเอามากๆ เพราะพวกนั้นจะรีบออกจากพื้นที่ที่มีกลิ่นแบบนี้ทันทีที่ได้กลิ่น ในเรื่องสั้นเนี่ยบรรยายไว้ว่ารังของ The Swarm นั้นมืดมากครับ ไม่มีแหล่งกำเนิดแสงที่มองเห็นได้ มนุษย์จึงจำเป็นต้องใช้แว่นตาสำหรับมองกลางคืน เพื่อให้พอมองเห็นอะไรได้บ้าง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังต้องอาศัยรังสีความร้อนจากตัวสิ่งมีชีวิต เพื่อให้มองออกว่าอะไรเป็นอะไร ซึ่งตรงกันข้ามกับรังของ The Swarm ในแอนิเมชันที่ออกจะสว่างไสวครับไปด้วยแสงเรืองชีวภาพจากพวกเห็ดรา ในรังแต่ละรังเนี่ยยังเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตนับหมื่นนับแสนตัว และทุกตัวก็ล้วนถูกเชื่อมโยงเข้ากับราชินี ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ The Swarm Swarm Queen คือสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาครับที่อาศัยอยู่ในถ้ำมืดที่มหึมายิ่งกว่า ร่างกายของมันเนี่ยแผ่รังสีความร้อนมหาศาล ระหว่างที่มันกำลังทำหน้าที่ผลิตไข่ออกมาอยู่ตลอดเวลา จะเรียกว่านี่คือโรงงานผลิตหลักของรังก็ได้ครับ ถึงจะเป็นร่างที่สร้างมาจากเลือดเนื้อเนี่ย แต่ควีนก็ทำงานเหมือนกับเครื่องจักรอุตสาหกรรมที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ปากขนาดยักษ์ของมันสวาปามอาหารที่ทำจากเศษเห็ดราย่อยแล้วนับสิบสิบตัน ซึ่งจะถูกพาเข้ากระบวนการย่อยในปล้องท้องหยุ่นๆยาวนับร้อยๆเมตร กล้ามเนื้อส่วนท้องของราชินีจะสั่นไหว และส่งเสียงโครกครากอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับเครื่องจักร จากนั้นตรงสุดปลายอีกด้านหนึ่งของท้องราชินี ก็จะมีไข่ร้อนๆถูกเบ่งออกมาเป็นแผ่เหมือนกับอยู่บนสายพานลำเลียง ไข่แต่ละใบนี่ขนาดใหญ่เท่าลำตัวของมนุษย์ และถูกหุ้มด้วยสารหล่อลื่นข้นๆที่ประกอบจากฮอร์โมนหลายชนิด พอไข่ออกมาเสร็จ พวก Swarm วันนะทำงานหรือ worker ก็จะเลียไข่จนสะอาด แล้วอุ้มไข่ไปเก็บไว้ในห้องฟักตัวอ่อนที่อยู่ใกล้เคียง ที่ที่ไข่จะกลายเป็นตัวอ่อนสีขาวซีดดิ้นดุกดิกอยู่ในรังไหม พวกมันทำแบบนี้กันวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ทุกวัน เพราะในรัง Swarm อันมืดมิดกลางใจดาวเคราะห์น้อย ไม่มีเวลากลางวันหรือกลางคืน เรียกได้ว่านาฬิกาชีวิตในยีนของพวกมันเนี่ยได้ถูกวิวัฒนาการลบเลือนไปหมดแล้ว ทุกการกระทำของมันจึงถูกควบคุมโดยฟีโรโมนเป็นชุดๆ ที่ถูกปล่อยออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อให้ระบบการผลิตของรังสามารถดำเนินไปได้ตลอดเวลา เหมือนกับระบบจักรกลทำเหมืองอัตโนมัติที่พวก Mechanist สร้างขึ้น แต่ที่ต่างกับพวก Mechanist ก็คือทุกชีวิตใน The Swarm ต่างถูกขับเคลื่อนไปพร้อมกัน เหมือนกับมีดวงจิตเพียงดวงเดียว ไม่มีคอนเซปต์เรื่องปัจเจกบุคคลครับ หรือความเป็นส่วนตัว และไม่มีใครเป็นเจ้าข้าวเจ้าของอะไรทั้งสิ้น ถ้ามีสมาชิกตัวไหนของ The Swarm หรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างถิ่น พยายามมายึดส่วนใดส่วนหนึ่งของรังไว้เป็นของตัวเอง โดยอาจจะเพื่อเก็บข้าวของหรือว่าใช้เป็นห้องนอนส่วนตัว พวกมันก็จะถูกมองว่าเป็นผู้บุกรุกและเป็นศัตรู และจะถูกฆ่าตายในทันที เหมือนอย่างที่ในเรื่องสั้นเนี่ยเขาบอกว่ามี Mechanist สองคนครับ เป็นชายและหญิง ขอเข้ามาทำการวิจัยในรัง แต่แล้วพวกเขาดันไปยึดห้องว่างห้องหนึ่งมาทำเป็นแลบคอมพิวเตอร์ส่วนตัว ผลก็คือโดนฉีกเป็นชิ้นๆ แล้วก็โดนกินทั้งคู่ ทุกวรรณะของ Swarm ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งให้กับรัง โดยไม่มีเป้าหมายชีวิตอย่างอื่น ส่วนใหญ่ก็เป็นวรรณะ Worker ครับ พวกนี้เป็นแมลงแปดขาที่มีขน ขนาดตัวเท่ากับหมาเกรดเดน เคลื่อนที่ด้วยการใช้เท้าที่มีตะขอและปุ่มดูดเกาะผนังถ้ำ หน้าที่หลักของพวกมันก็คือการดูแลสวนเห็ดราที่เป็นอาหารหลักของ Swarm สวนพวกนี้จะกระจายตัวอยู่ทั่วรังครับ ในสวนเนี่ยเต็มไปด้วยดอกเห็ดนานาชนิด ที่ปลูกอยู่บนกองวัสดุปลูก ที่สร้างจากตะกอนชีวเคมีที่ซับซ้อนบางชนิด ตัววัสดุปลูกเนี่ยกินไม่ได้ครับ ใครที่เคยลองก็มักจะบอกว่ามันเหมือนกับการพยายามกินพลาสติก แต่ตัวดอกเห็ดราเนี่ยสามารถกินได้ทั้งสำหรับพวก Swarm และมนุษย์ นั่นแปลว่าระบบชีวเคมีของเราเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายคลึงกับ Swarm ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจอยู่เหมือนกัน ในเรื่องสั้นเนี่ยเขาบรรยายว่าคนที่เคยกินเห็ดพวกนี้เนี่ยบอกว่ามันเหนียวเหมือนกับเคี้ยวหนังครับ แต่เป็นหนังที่มีรสชาติดีเหมือนเนื้อรมควัน เห็ดบางชนิดพ่นสปอร์ออกมาเป็นหมอกหนา แถมยังสามารถเติบโตได้ในแสงอาทิตย์ด้านนอกดาวเคราะห์น้อย ก็คือเป็นแหล่งอาหารที่เติบโตได้ในภาวะสุญญากาศของอวกาศ ถ้าเกิดพวกมนุษย์ได้ไปเนี่ยน่าจะมีมูลค่ามหาศาลเลย ตัวเห็ดยังมีคุณค่าทางอาหารที่ดีพอสมควรครับ แต่จะดียิ่งขึ้นไปอีก ถ้าให้พวก Worker กินเข้าไปแล้วสำรอกออกมา อันนี้อาจจะฟังดูแหวะนะครับ แต่ดูเหมือนว่ากระบวนการหมักที่เกิดขึ้นในลำไส้ส่วนหลังของ Worker จะช่วยเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ และทำให้เห็ดรามีรสชาติดีขึ้น ส่วนวิธีขออาหารจาก Worker ก็สามารถทำได้ง่ายๆครับ โดยการเคาะที่หัวของมันเป็นจังหวะ นอกจากจะทำหน้าที่ดูแลสวนเห็ดรา ป้อนอาหารราชินี และดูแลไข่แล้ว พวก Worker ยังต้องคอยจัดการบ่อย่อยสลายซากของรัง ที่ที่ Worker เวอร์ชันมีปีกเนี่ยต้องทำงานท่ามกลางอากาศอันร้อนระอุจากการย่อยสลาย โดยมีเชื้อราสีดำคอยทำหน้าที่กัดกร่อนสารอินทรีย์ทุกชนิดให้กลายเป็นผงหยาบๆสีดำ ซึ่งจะถูกลำเลียงไปที่อื่น โดย Worker ที่มีลำตัวสีดำคล้ำ เพราะว่าโดนกรดย่อยไปแล้ว สามในสี่ส่วน สรุปก็คือทั้งชีวิตของ Worker เนี่ยมีแต่งาน พวกมันไม่คิด ไม่เคยเฝ้ามองดวงดาวและโหยหาเสรีภาพ เปรียบได้กับหุ่นยนต์ไร้สมองที่ถูกโปรแกรมให้มีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว นอกเหนือจาก Worker แล้วก็จะมีวรรณะเฉพาะทางอื่นๆ ที่ทำหน้าที่เฉพาะของตัวเองในรัง อย่างพวกเซนเซอร์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหัวแบนขนาดใหญ่ติดอยู่กับลำตัวฝ่อลีบ ที่ประกอบไปด้วยปอดเป็นส่วนใหญ่ และก็มีดวงตาขนาดใหญ่เหมือนแผ่นเหล็ก และก็แผ่นเกาะไคตินหุ้มตัวที่มีหนวดเป็นขดงอกออกมา หนวดนี้จะกระตุกอยู่ตลอดเวลาครับ ระหว่างที่พวกเซนเซอร์ถูก Worker อุ้มไปมา เพื่อคอยทำหน้าที่ตรวจตราความเคลื่อนไหวในรัง อีกวรรณะก็คือพวก Tunneler หรือตัวขุดอุโมงค์เป็นอสุรกายที่มีเท้าเป็นพายแปดข้างเอาไว้แหวกว่ายในภาวะไร้แรงโน้มถ่วง และส่วนหัวของพวกมันเนี่ยก็ไม่มีหน้าครับมีแต่เกราะโล้นๆที่ไม่มีขน ส่วนหน้าของหัวนี้เนี่ยเป็นปากอันน่าสยดสยองที่มีฟันคมกริบเอาไว้บดหินแล้วก็มีท่อหุ้มเกราะเอาไว้ปล่อยกรดเพื่อละลายหินอีกที ส่วนหลังของมันมีลักษณะเป็นปล้องๆครับบางส่วนปกคลุมไปด้วยขนที่เหม็นชื้น และถ้าลองจับดูก็จะรู้สึกอุ่นและก็หนืดๆเหมือนกับคราบน้ำมัน อีกวรรณะหนึ่งที่ดูพิเศษหน่อยก็คือพวก Airlock Guardian ครับ ปกติแล้วรังของ The Swarm เนี่ยจะล่องลอยไปในอวกาศแต่ในรังเนี่ยจะมีบรรยากาศที่หายใจได้ ถูกซีลจากสุญญากาศด้านนอกด้วยประตูมีชีวิต พวก Airlock Guardian เป็นสัตว์ยักษ์ขนาดเท่าช้างที่มีหัวบานเป็นรูปจานดาวเทียมใช้เวลาทั้งหมดของชีวิตไปกับการนั่งอุดปลายอุโมงค์ พอมีใครจะเข้าหรือออกพวกมันก็จะปล่อยลมออกจากหัวตัวเองเพื่อเปิดทาง จากนั้นก็รออย่างใจเย็นครับพลางหายใจฟืดฟาดให้ผู้เดินทางผ่านพ้นไป แล้วมันก็จะเคลื่อนตัวไปปิดปากอุโมงค์เหมือนเดิมแล้วสูบลงพองหัวออกอีกครั้งจนอุดช่องว่างให้แน่นดีแล้วจึงสอดขาเข้าไปในช่องเสียบที่ผนังถ้ำแล้วก็นั่งรอครับจนกว่าจะมีใครผ่านมาอีก ฟังดูเป็นงานที่น่าเบื่อจริงๆ วรรณะต่อไปก็คือพวกนักรบครับเป็นอสุรกายขนาดเท่าม้าพร้อมหัวขนาดเท่าเก้าอี้ตัวใหญ่ๆในปากเต็มไปด้วยฟันยาวหนาและก้ามคมกริบหนึ่งคู่ พวกมันจะลาดตระเวนไปทั่วรังเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีผู้บุกรุกหรือใครก็ตามที่จะมาก่อความวุ่นวายหรือสร้างความรุนแรง เรียกได้ว่ารักความสงบครับแต่ก็รบไม่ขลาดถ้าเกิดใครกล้าแหยมขึ้นมา ว่ากันว่าเมื่อพวกมันโกรธเนี่ยกลิ่นฟีโรโมนของมันจะเข้มข้นมากจนแม้แต่จมูกมนุษย์ก็ยังได้กลิ่น และนักรบที่กำลังโกรธจัดก็สามารถฉีกทุกอย่างเป็นชิ้นๆได้ น่ากลัวมากครับจนแม้แต่ปรสิตหน้าตาเหมือนหมัดที่เกาะอยู่ตามลำตัวพวกมัน ก็มักจะหลุดหายไปหมดเมื่อพวกมันอยู่ในโหมดคลุ้มคลั่ง ที่แย่กว่านั้นก็คือถ้ามีนักรบเพียงตัวเดียวปล่อยฟีโรโมนความโกรธออกมา ก็จะเป็นการเรียกนักรบตัวอื่นๆตามมาเป็นฝูงในเวลาไม่กี่นาทีหรืออาจจะแค่ไม่กี่วินาที วรรณะต่อไปที่เรื่องสั้นเขาบรรยายไว้ก็คือพวกที่จะเป็นอนาคตของรังแห่งใหม่ครับเรียกว่าพวกอาเลต หรือ Mating Swarm พวกนี้ก็ดูไปก็คล้ายๆแมงเม่าครับเปรียบได้กับเจ้าหญิงและเจ้าชายของ Swarm แต่ละตัวเนี่ยยาวประมาณสี่สิบเมตร ลำตัวเป็นปล้องแล้วก็มีสีสันเหมือนโลหะ บนหลังตรงที่ควรจะเป็นปีกเนี่ยกลับเป็นปล่องจรวดชีวภาพ และก็ยังมีหนวดเรดาร์ที่ส่ายไปมาบนขาตั้งขนาดยาว มองแวบแรกเนี่ยพวกนี้อาจจะดูเหมือนยานอวกาศที่กำลังก่อสร้างอยู่มากกว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่มีชีวิต ในระหว่างที่กำลังเติบโต พวกมันจะห้อยหัวลงมาจากเพดานถ้ำขณะที่พวก worker ป้อนอาหารให้กับพวกมันไม่หยุด สะสมพลังงานเข้าท้องจนบวมเป่งไปด้วยสารอาหาร และก็ออกซิเจนที่อัดแน่น พอถึงเวลาที่ต้องขยายรังเนี่ย ราชินีก็จะส่งอเลดทั้งเพศชายและเพศหญิงที่มีอยู่ สามสิบ กว่าตัวออกไปยังห้วงอวกาศ จากนั้นพวกมันก็จะผสมพันธุ์กันเอง และสร้างรังใหม่บนดาวเคราะห์น้อยอื่นๆ และนั่นก็คือระบบวรรณะต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็น The Swarm ครับ เป็นสังคมสิ่งมีชีวิตที่มีความเป็นระบบระเบียบขั้นสุด พร้อมระบบนิเวศสุด perfect ที่ทั้งอบอุ่นและอยู่สบาย มีอาหารให้กินอุดมสมบูรณ์ ทุกอย่างเนี่ยถูกนำมาใช้ซ้ำได้เรื่อยๆ โดยไม่มีวันหมด สิ่งมีชีวิตที่ตายจะถูกย่อยสลาย นำมาสร้างอาหารเพื่อเลี้ยงราชินี ที่จะให้กำเนิดชีวิตใหม่ต่อไป พูดง่ายๆก็คือพวกมันคือสุดยอดเครื่องจักรทางวิศวกรรม ที่เลี้ยงตัวเองได้ ดูแลรักษาตัวเองได้ และดำรงอยู่ต่อไปได้เรื่อยๆ ไม่รู้จักจบสิ้น ทรัพยากรเดียวที่อาจจะสูญหายไปบ้างก็คืออากาศจำนวนน้อยนิด รังหนึ่งรังของพวก Swarm เนี่ยอาจจะคงอยู่ไปได้นับร้อยนับพันปีโดยไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งปกติแล้วเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยก็จะอยู่อย่างสันโดษครับ พอใจที่จะอยู่เงียบๆในห้วงลึกของอวกาศโดยไม่สนใจใคร ไม่จำเป็นต้องคิดใคร่ครวญอะไร ไม่แคร์ครับเรื่องความดีความชั่ว และก็ไม่แคร์ด้วยซ้ำครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองบ้าง จึงทำให้เผ่าพันธุ์อื่นๆในจักรวาล Schismatrix เนี่ยมองว่า Swarm เป็นเพียงสัตว์ที่ไร้ความคิด ไร้สติปัญญา ซึ่งอันนี้เขาก็ไม่ได้คิดผิดครับ พวก Swarm เกือบทั้งหมดเนี่ยไร้ความคิดความอ่านจริงๆ ก็นะมันไม่ต้องฉลาดก็ใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างสบายแหละ แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นเมื่อมีบางคนคิดนำพวกมันมาใช้เป็นเครื่องมือในการแย่งชิงอำนาจ และนั่นก็คือความผิดพลาดอย่างมหันต์ ปรากฏว่าพวก Investor เองก็ไม่ได้มีความจำย้อนกลับไปยาวนานอย่างที่ตัวเองคิดครับ และพวกนั้นก็ไม่ได้รู้ไปทุกเรื่อง เพราะยังมีเผ่าพันธุ์มากมายที่เคยคิดจะรุกรานแย่งดินแดนหรือใช้ประโยชน์จาก The Swarm และต่างก็ต้องประสบชะตากรรมสยองกันหมด เพราะถึงแม้ประชากรทั้งหมดของ Swarm จะถูกขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณ แต่พอมีภัยคุกคามแล้วเนี่ย พวกมันก็จะผลิตสติปัญญา หรือสร้างสมองขนาดยักษ์ขึ้นมาเพื่อรับมือในเวลาอันรวดเร็ว สมมุติว่ามีมนุษย์เข้าไปในรังนะครับทำการทดลองฮอร์โมนเพื่อพยายามขโมยไข่ หรือ ดี เอ็น เอ ของ Swarm ไปใช้ประโยชน์ Swarm Queen ก็จะรับรู้ได้ถึงความไม่สมดุลของระดับสารเคมีในรัง ซึ่งจะไปกระตุ้นแบบแผนทางพันธุกรรมบางอย่างในร่างกายของนาง จากนั้นห้องใหม่ขนาดยักษ์ก็จะถูกขุดขึ้นมาที่ปลายอุโมงค์ที่เคยเป็นห้องฟักวรรณะเอเลด ผนังด้านหนึ่งของห้องจะเต็มไปด้วยแผงเนื้อเยื่อสีขาวแต้มจุดสีดำ ที่ตรงกลางแผงเนื้อที่อ่อนนุ่มจะมีหัวและสมองที่มีขนาดใหญ่มาก จนแทบจะกินเนื้อที่ห้องทั้งหมด บนหัวนั้นมีดวงตาเปล่งประกายตั้งอยู่บนก้าน เหมือนกับตาของพวกเอเลด แต่มันไม่ใช่พวกเอเลดแน่นอน มันยังมีปากและหนวดยาวเหมือนท่อที่ห้อยลงมาจากสันนูนเหนือดวงตา เจ้าสมองก้อนนี้ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษให้มีความฉลาดมากกว่าเผ่าพันธุ์อายุน้อยใดๆ ภายใน สาม วันหลังจากที่ถูกสร้าง สมองจะรู้สึกตัวเต็มที่ ภายใน ห้า วัน มันจะได้รับสติปัญญาจากความทรงจำทั้งหมดของเผ่าพันธุ์ที่ถูกเข้ารหัสไว้ใน ดี เอ็น เอ ของมัน และอีกเพียง สองถึงสาม ชั่วโมงต่อมา มันก็จะเข้าใจภัยคุกคามใหม่อย่างลึกซึ้ง และรู้ว่าต้องหาทางออกยังไง เหมือนกับที่มันเคยทำมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อใดก็ตามที่มันถูกปลุกให้ตื่นขึ้น เมื่อมีศัตรูบางรายพยายามคุกคามพวก Swarm ว่าแต่เจ้า Swarm วรรณะสมองนี้ทำอะไรบ้างเพื่อรับมือศัตรูครับ คำตอบก็คือเมื่อถูกคุกคามเนี่ย สมองก็จะส่งนักรบของตัวเองเข้าสู่การต่อสู้ บางศึกก็ชนะ บางศึกก็แพ้ แต่ที่แน่ๆพวกมันย่อมจับศัตรูมาได้บางส่วน เผ่าพันธุ์เหล่านี้จะถูกใช้ในโครงการผสมพันธุ์ หรือไม่ก็การโคลนนิ่งเพื่อสร้างนักรบของเผ่าพันธุ์นั้น แต่เป็นเวอร์ชั่นของ Swarm ด้วยสติปัญญาที่เพิ่มขึ้น รวมถึงทักษะการแก้ปัญหาและความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้นในระดับที่สูงกว่าเผ่าพันธุ์ต้นแบบมาก จากนั้นนักรบที่ถูกสร้างขึ้นใหม่จึงถูกส่งไปพิชิตเผ่าพันธุ์ต้นแบบ สงครามจะดำเนินต่อไปตราบเท่าที่วรรณะสมองยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งจะว่าไปมันก็ไม่ได้อายุยืนนะครับ ถ้านับตามมาตรฐานอายุขัยของ Swarm คือประมาณ หนึ่งพัน ปี เท่านั้น สาเหตุที่มันมีอายุได้แค่นี้ก็เพราะว่าเป็นระบบป้องกันของรังครับ ที่จะป้องกันไม่ให้วรรณะสมองที่ฉลาดกว่าชาวบ้าน ยึดทั้งรังมาใช้ประโยชน์ส่วนตัว แต่ส่วนใหญ่สงครามกับ Swarm เนี่ยมักจะจบลงในเวลาไม่นานเท่านั้น ศัตรูของพวกมันล้วนพ่ายแพ้ และสันติก็กลับคืนมาอีกครั้ง หลังจากทำลายเผ่าพันธุ์ที่มารุกรานได้แล้วเนี่ย พวกนักรบที่ถูกสร้างเลียนแบบก็จะถูกหลอมรวมเข้ากับ The Swarm อย่างสมบูรณ์ ด้วยการโคลนนิ่งให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่เป็นอันตราย ไม่มีสติปัญญา และมีพลังสมองมากพอแค่สำหรับทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในการดูแลและป้องกันรังเท่านั้น กลายเป็นวรรณะซิมบิโอตที่จะอยู่ร่วมกันในรังต่อไป เพราะงั้นเผ่าพันธุ์ Swarm ทั้งหมดเนี่ยจึงประกอบด้วยวรรณะดั้งเดิม และก็ยีนที่รวบรวมมาได้จากเผ่าพันธุ์อื่น ที่พยายามจะคุกคามพวกมันในอดีต และก็ดูเหมือนว่าในจักรวาล Schismatrix เนี่ยทุกสายพันธุ์นั้นอาจจะประกอบด้วยสารพันธุกรรมและระบบเคมีชีวภาพที่คล้ายคลึงกัน Swarm จึงสามารถโคลนนิ่งพวกมันได้ง่าย แถมพวกซิมบิโอตต่างๆเนี่ยก็ยังสามารถกินเชื้อราในรังได้เหมือนกันกับมนุษย์ จนถึงตอนนี้ Swarm ได้ดูดซับสิ่งมีชีวิตต่างเผ่ามาได้ถึง สิบห้า เผ่าพันธุ์แล้ว แถมยังดูดซับความทรงจำทางพันธุกรรมทั้งหมดจากศัตรูมาด้วย อย่างเจ้าปรสิตที่ทำหน้าที่เก็บกวาดขยะและก็ของเสียอย่างอ้วกนี่แหละครับ เมื่อ ห้าร้อย ล้านปีก่อนบรรพบุรุษของมันเคยทรงอำนาจมากจนทำให้ทั้งกาแล็กซี่สั่นสะเทือน แต่พอพวกมันเข้าโจมตี Swarm พวกมันก็โดนโต้กลับโดยร่างโคลนของเผ่าพันธุ์เดียวกันที่ Swarm สร้างขึ้น ซึ่งฉลาดกว่า แกร่งกว่า และภักดีต่อ Swarm อย่างสมบูรณ์ และตอนนี้เผ่าพันธุ์ของพวกมันก็เลยกลายเป็นแค่ปรสิต รังของ Swarm เป็นโลกเดียวที่พวกมันรู้จัก Symbiote เผ่าพันธุ์ที่ สอง ที่เรื่องสั้นเขาบรรยายไว้ และก็เราได้เห็นใน Love Death and Robot ก็คือพวก Springtail ซึ่งเป็น symbiote ชนิดเดียวที่ยังคงความสามารถในการสื่อสารไว้ได้ พวกมันเคยเป็นเผ่าพันธุ์ที่เดินทางข้ามจักรวาลมาก่อน แต่ตอนนี้ลืมอดีตไปหมดแล้ว ครั้งหนึ่งพวกมันได้ค้นพบรังของ Swarm และก็ถูกดูดกลืนเข้ามา และตอนนี้มันก็ใช้ชีวิตเป็นปรสิต เป็นสัตว์ประหลาดที่มีหกขา มีหัวเป็นปล้องตันจนดูเหมือนไม่มีคอ มีปากแล้วก็มีจมูก แล้วก็มีตาปูดโปนอยู่บนก้าน รวมถึงหนวดเป็นปล้องที่งอกเป็นแนวยาวสองแนวขนานกันบนแผ่นเกราะไคตินสามแผ่น ไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะส่งกลิ่นอับเหมือนกับยีสต์อุ่นๆ เวลาสื่อสารเนี่ยเจ้า symbiote ก็จะยกขาหลังทั้งหกข้างขึ้น แล้วก็โบกขาหน้าสี่ข้างที่มีกรงเล็บไปมา พวกมันใช้ท่าทางแบบนี้ควบคู่กับเสียงคลิกในภาษาของพวกมัน ซึ่งก็เป็นภาษาที่ออกแบบมาสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีลิ้นครับ ภาษาของ Springtail เนี่ยเสื่อมโทรมลงมาก จนกลายเป็นภาษามั่วๆที่ไม่มีกฎเกณฑ์หรือว่าความสม่ำเสมอ และถ้าพูดกันในแง่อารยธรรมเนี่ย Springtail ก็เหมือนเอเลี่ยนป่าเถื่อน ที่ได้รับความสนใจจากพวก investor เพียงเพราะมันยังสามารถพูดได้ และพวกมันก็ดูจะเป็นเหมือนตัวแทนสื่อสารของรัง Swarm ครับ โดยทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่าง Swarm กับสายพันธุ์อื่น บางครั้งเนี่ยพวกมันจะกัดแขกที่มาเยือน เพื่อส่งกลิ่นของแขกไปยังราชินี ไม่อย่างนั้นแขกเหล่านี้ก็จะถูกมองว่าเป็นผู้รุกราน และจะโดนพวกวรรณะนักรบกำจัดทิ้งทันที นับตั้งแต่ถูกดูดกลืนเข้ามาเนี่ยพวก Springtail ก็อยู่กับรังนี้มาเป็นเวลาหมื่นปีแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นพวกมันก็ยังไม่แน่ใจในสถานะของตัวเอง และพวกมันก็ยังคงรู้จักครุ่นคิด และสงสัยเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเป็นบางครั้ง ก็คือยังไม่ได้รวมจิตกับ Swarm อย่างสมบูรณ์นั่นแหละครับ ทำให้พวกมันสามารถถูกเผ่าพันธุ์อื่น ฝึกให้เป็นพวกได้ โดยการซื้อใจด้วยอาหาร พอเชื่องแล้วเนี่ยพวกมันก็จะอยู่กับผู้ให้อาหาร และปกป้องพวกเขาจากสิ่งมีชีวิต Swarm ที่มีขนาดใหญ่กว่า แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ นี่คือความสามารถที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Swarm ครับ พวกมันสามารถพัฒนาสิ่งมีชีวิตใหม่แบบไหนก็ได้ที่พวกมันต้องการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสายพันธุ์อื่นทำผิดพลาดร้ายแรง ด้วยการพยายามหาประโยชน์จาก Swarm อย่างพวก Shaper ในเรื่องที่พยายามจะขโมยตัวอ่อน Swarm ไปสร้างเป็นเผ่าพันธุ์ทาสซึ่งประกอบด้วย Worker และวรรณะอื่นๆ ที่พวกมนุษย์มองว่าเป็นเพียงเครื่องจักรมีชีวิต ซึ่งจะว่าไปมันก็เป็นเรื่องจริงแหละครับ เพราะว่าพวกมันเป็นเครื่องจักรที่มีชีวิตจริงๆ แต่พวกมันจะไม่ทำงานให้ใครอื่นนอกจาก Swarm ดังนั้นวรรณะสมองจึงถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ไซมอนกับกาลิน่าเนี่ยถูกจับและก็ถูกบังคับให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เพื่อสร้างมนุษย์ในเวอร์ชั่นของ Swarm เอาไปยึดครองโลกและก็อาณานิคมต่างๆของมนุษย์ ตัวไซมอนเองเนี่ยก็ยอมรับสิ่งที่เขามองว่าเป็นความท้าทายครับ โดยเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยจะไม่มีทางกลายเป็นทาส พวกเขาจะชนะ Swarm ได้ ในแบบที่เผ่าพันธุ์อื่นไม่สามารถทำได้ ทั้งในแอนิเมชันและก็ในเรื่องสั้นเนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่าสุดท้ายแล้วไซมอนเขาคิดถูกหรือผิด แต่จากมุมมองของ Swarm เนี่ยพวกมันเชื่อว่าตัวเองอาจจะกำลังทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ก็ได้ Swarm เชื่อว่าความฉลาดและสติปัญญานั้นทำให้เผ่าพันธุ์ทั้งหลายขยายดินแดนไปทั่วกาแล็กซี่อย่างไร้การควบคุม จนกระทั่งพวกมันทำลายตัวเอง ไม่ด้วยวิธีใดก็วิธีหนึ่ง ในอีกพันปีเนี่ยมนุษย์อาจจะสูญพันธุ์ไปหมด และลูกหลานของพวกเขาใน Swarm ก็อาจกลายเป็นเศษเสี้ยวเดียวที่เหลืออยู่ของเผ่าพันธุ์ แต่ Swarm ก็พร้อมที่จะแจกจ่ายความเป็นอมตะของตัวเองเสมอ พวกมันจะรับหน้าที่อนุรักษ์เผ่าพันธุ์มนุษย์ไว้อย่างดีที่สุด และนั่นก็คือเรื่องราวของ Swarm จากจักรวาล Schismatrix ของ Bruce Sterling ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปตอนต่อไปของ Fan Faction Studio สำหรับวันนี้แอนนิกต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ